ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับวันนี้ผมนิกเล่งหงครับพาทุกท่านมาอยู่แถวตรงข้ามม.มหิดลศาลายานั่นเองครับมีหนึ่งร้านอาหารที่บอกได้เลยว่าเป็นตำนานเหมือนกันนะกับร้านอบทะเลศาลายานั่นเองนะฮะร้านนี้เนี่ยเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มนั่นเองเคล็ดลับความเด็ดก็คือว่าเขาเนี่ยเอาการปรุงอาหารเนี่ยมาจากรุ่นก๋งเลยนะร้านแรกที่เขาทำเนี่ยมีเมนูเยอะมากทางร้านเนี่ยเขาเลยได้ไปหามาดูว่าจริงๆแล้วเมนูที่ขายดีของร้านก๋งเนี่ยคืออะไรเขาก็เลยได้เมนูที่ติดอกติดใจลูกค้าเนี่ยมากมายนะแล้วก็มาอัดแน่นกันอยู่ที่ร้านอบทะเลศาลายาแห่งนี้นั่นเองร้านอบทะเลศาลายาตอนนี้เนี่ยเปิดมากว่า 4 ปีแล้วและเมนูที่อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือวันนี้นะฮะต้องนี่เลยครับมาม่าต้มยำยกหม้อนั่นเองดูสิทีเด็ดของเขาก็คือเครื่องต่างๆที่จัดมาแบบจัดเต็มสุดๆเลยก่อนอื่นขออนุญาตชิมน้ำซุปตัวน้ำข้นของเขาหน่อย โอ้โห โอ้โหทุกท่านครับน้ำซุปเขาเนี่ยจะมีความหนักของเครื่องที่เขาเนี่ยต้มมาเครื่องของเขาเนี่ยเยอะมากแล้วก็มีหลายแบบหลายอย่างให้เราได้เลือกไม่ว่าเป็นหมูกรอบหมูเด้งกุ้งปลาหมึกเยอะมากอย่างที่สองคือความเข้มข้นของตัวน้ำซุปคือดีมากเรียกได้ว่าใส่มาแบบไม่ยั้งใครที่อยู่แถวศาลายานะฝากไว้เลยนะอบทะเลศาลายาเด็ดมากเมนูต่อไปกับขนมจีบมันกุ้งเสวยนั่นเองด้านบนขนมจีบเนี่ยจะราดมาด้วยซอสมันกุ้งเสวยสูตรพิเศษของก๋งนั่นเองทานคู่กับขนมจีบหมูแล้วก็กุ้งนะฮะ อย่างแรกที่สัมผัสได้คือรสชาติของมันกุ้งเสวยนะมันเพิ่มความมันเพิ่มรสชาติเข้มข้นเข้ามาจริงๆแล้วไม่ต้องจิ้มก็ได้ทานเปล่าๆก็อร่อยแล้วปิดท้ายด้วยนี่เลยครับหมูกรอบซีอิ๊วหวานนั่นเองทุกท่าน ตัวหนังเนี่ยที่เขาทำมาเนี่ยจะออกเป็นสไตล์ฮ่องกงที่มันจะมีความฟูๆและด้านในมันจะเบาๆส่วนเนื้อของเขาเนี่ยก็จะมีรสชาติที่หมักมาแล้วและกินตัดกับมันนิดหน่อยมันของเขาเลือกมาแบบไม่เยอะมากนะและถ้าคุณชอบหวานตัดความเค็มของตัวมันมานิดนึงก็จิ้มซีอิ๊วหวานก็ดีจัดๆเลยล่ะครับผมฝากไว้เลยนะครับกับร้านอบทะเลศาลายานะตรงข้ามม.มหิดลศาลายานั่นเองนะเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มนะฮะเจ้าของร้านดูแลวัตถุดิบเองด้วยตัวเองอีกด้วยนะฮะฝากไว้เลยครับกับอบทะเลศาลายาครับและอิ่มอร่อยขนาดนี้ขาดไม่ได้เลยต้องปิดท้ายด้วยนี่เลยครับผลิตภัณฑ์จากชาตรามือนั่นเองครับนี่เลย โอ้โห เข้มข้นจริง ๆ นะ หอมอร่อยมาก ๆ เลย เป็นกาแฟตรามือนะครับ กับเมนูอเมริกาโน่นั่นเอง กาแฟตรามือนะครับ ที่มีทั้งกาแฟผสมตรามือเหมาะสำหรับเมนูกาแฟโบราณนั่นเองนะฮะ เช่นเมนูกาแฟเย็นโอเลี้ยง หรือถ้าจะเป็นเม็ดกาแฟอาราบิก้านะครับ ชนิดคั่วเข้มข้นครับทำให้ได้กาแฟเนี่ยมีรสชาติเข้มหอมอร่อยทำเมนูอเมริกาโน่ครับแล้วหอมเข้มข้นดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นหาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตรามือ 140 สาขาทั่วประเทศไทย Shopee Lazada แค่ search ว่าชาตรามือนั่นเองนะฮะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE @ชาตรามือนะครับ และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีแบบทั้ง original แล้วก็ขิงผง 100%ไม่มีน้ำตาลนะครับ หาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยแผนกชากาแฟครับ Shopee Lazada แค่ search ว่า Herbal House _official ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE @Herbal House ครับ และอีกหนึ่งช่องทางใหม่ของเรานะครับ TikTok search ว่า Herbal House ครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับ ว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือที่ไหน เจอกันสัปดาห์หน้าครับ